ณลินกับสวนสตรอเบอรี่ สวัสดีค่ะกันลูก สวัสดีค่ะ ทานตะวันของณลินไก่จะบานเลย วันนี้จะพาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ สวนน้อยๆนะคะ เป็นแนวทางเดินนะคะ มีเก็บให้เก็บตลอดนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ ออกดอกออกลูกออกผลมาให้เก็บเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จนถึงฤดูหน้าหนาว ออกมาให้เก็บกินตลอดนะคะ สตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ลูกอ่อนๆเต็มไปหมด มันนะสุกแดงพะเหลือพะหลายอยู่ อืมค่ะ โน่นค่ะ โน่นค่ะ ไม่ได้ลูกงามๆ ลูกอ่อนๆนี่เกิดมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกมาให้เก็บจนถึงฤดูหนาวเลยทีเดียวค่ะ สตรอเบอรี่นี่ค่ะ เนี่ยได้กำหนึ่ง รอบบ้านค่ะ สวนผักสวนผลไม้ ปลูกสลับสับกันประมาณนี้ค่ะ ออกมาเรื่อยๆค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงจะมาแล้วก็ยังออกมาให้เราได้เก็บทีละลูกสองลูกสามลูกสิบลูกก็ว่าไป สวนน้อยๆสวนสตรอเบอรี่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพอได้เก็บพอได้กิน พอได้สนุก พอได้เก็บพอได้กินพอได้สนุกกับการเก็บผลไม้หน้าบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นนะน้องหมาก็ได้สตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกหน้าบ้านสลับซับกับต้นไม้ดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ได้เก็บกินตลอดค่ะ เนี่ย ปลูกแบบนี้ไม่เสียหลายนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม งามค่ะ ดอกไม้ก็งาม เอาละค่ะ เก็บสตรอเบอรี่แล้วก็จะพาตัด อ่าเมล็ดพันธุ์ผักชีใบแต่ปลูกปีหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ เนี่ย เมล็ดพันธุ์ผักชีเราเนี่ยค่ะ เห็นไหม เริ่มแห้งแม่บ้านก็จะตัดขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เริ่มแก่แล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่บ้านจะตัดขึ้นเลยค่ะ เห็นไหม โอ้ยแห้ง แห้งจนตัดง่ายมากค่ะ ดูค่ะเพื่อนค่ะ เมล็ดผักชีที่แม่บ้านเก็บมาเนี่ยเนาะค่ะแม่บ้านลูดออกแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ไว้ถ้าปลูกปีหน้าหรือว่าเอามาไว้ถ้าตำมักหมูมักเนื้อแดดเดียวประมาณเนี่ยหอมมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยค่ะเมล็ดพันธุ์ผักชีของเขา สวยอ่ะสวยมากเลย ดูต้น ทานตะวันค่ะ มาเล่น ปีนต้นไม้แม่บ้านมาแต่งสวนนะคะวันนี้ วันนี้ได้โอกาสทำสวนนิดๆหน่อยๆ บรรยากาศ นาริน แม่น้องมากุกกี้ก็ได้ มามานี่กุกกี้ come on come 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 กุกกี้ come see mommy come on กุกกี้ come กุกกี้ มีการเรียกว่าสนใจเนาะ คักหลายแม่เรียกบ่สนใจทำเป็นงอนนั่นน่ะ ทำเป็นงอนเอ้ย แหนทำเป็นงอนเนาะเจ้านี่ทำเป็นงอนเนาะเอ้ยน้องหมากุกกี้ครบปีกว่าแล้วนะคะอ่าตะกี้นี่แม่เรียกบ่ยอมมาหา งอนหยังบ่รู้ค่ะ บ่มีหยัง ทั้งวันค่ะวันนี้อยู่ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานไม่ได้ทำงงทำงานอะไรเลยค่ะวันนี้เก็บเมล็ดผักชีค่ะดูค่ะ ได้เยอะเลยทีเดียวแม่บ้านเลือกเอาแต่เม็ดอ่า สวยๆค่ะ ได้ถุงหนึ่งพอดีค่ะแม่บ้านก็จะเอามาไว้ถ้า ปลูกปีหน้ามั่งแล้วก็จะเวลาเฮาหมักหมูหมักไก่แบบนี้เฮาก็จะเอาตำตำแล้วก็หมักทำหมูแดดเดียวประมาณเนี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่บ้านอเมริกาแม่ปางและน้องณลินเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะไม่มีอะไรมากมายวันๆอยู่แต่ริมรั้วชีวิตริมรั้ว ชีวิตแม่บ้านประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางและน้องณลินไว้นะคะพี่ๆค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามา support และให้กำลังใจตลอดมาเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนที่เข้ามา ให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยๆทุกคู่ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายภูมิใจได้เมล็ดพันธุ์ผักปลูกปีหน้าอีกแล้วค่ะฤดูใบไม้ร่วงจะมาแล้วโอ้ย น่ะได้สนุกสนานกับ บรรยากาศที่อบอุ่นอยู่ประมาณ บ่กี่เดือนเองค่ะจะเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ร่วงอีกแล้วค่ะเร็วค่ะวันเวลานี่เร็วค่ะเพื่อนๆค่ะไปแล้วพูดก็ยาวแล้ว